รกราฟคองรีตต้มยำลำซิ่งก็สร้างสีสันไม่ใช่น้อยเลยล่ะค่ะสำหรับสาวชมพู่อริยานในบทหมอลำสาวรุ่งระวีศีเอลเอกับฉากที่เธอเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยท่ามกลางเสมยอเชลและแฟนคลับรอต้อนรับด้่ยมิน่มปอทฤษฎดีปลอมความติดหนดเข้มเป็นนักข่าวคอยจับโกหกยิ้มรุ่งระวีสร้างประวัติปลอมขึ้นมาว่าเป็นเด็กนอกซึ่งนอกจากจะขอกราบทนันทีแล้วงานนี้สาวชมพู่พร้อมถังเรื่องยิ่งขอโชว์หมอลำกลางสนามบินสุวรรณภูมิเปากจักไปเอลเอด้วยค่ะ เป็นเด็กที่อยู่ประเทศไทยแต่ไอ้เกิดประเทศไ<า>ทย่แต่ไปโตเมืองนอกแล้วก็ไม่ลืมวัฒนธรรมไทยกลับมาถึงทำอะไรบ้างครับกราบแผ่นดินเกิดน,นี่มันได้ใจตรงนี้ที่เองก็ตามบทนะคะก,ก็ก็บอกให้ทําก็ทำมานะคะ <laughs> ไม่อยากจะบอกเมื่อกี้นี้คือต้องเดินออกมาจากข้างในอที่แบบว่า เหมือนคนเดินทางมาจากต่างประเทศจริงๆชางชาติของเรานอะชาวฝรั่งมองแบบว่าอะไรพี่ทงทงก็เวลัมทูไทยแลนด์ไรเงี้ยเนียนใส่้ก็ฝากติดตามด้วยกันนะคะต้มยำลำซิ่งค่ะซิ่งตอนนี้ต้มยำลำซิ่งก็ถ่ายทำไปได้กว่า20%แล้วค่ะแฟนๆทั้งสามก็อดใจรอชมในซิ้นปีนี้ค่ะเซาพิดาสุพันโทรายงาน